สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกองทุน ETF ตัวหนึ่งที่กำลังฮอตฮิตมากในวงการเทคโนโลยีนะคะ กองทุน VanEck SeMiconductor ETF หรือว่า SMH ค่ะ
ครับผม
กองทุนนี้เขาเน้นลงทุนในบริษัท SeMiconductor ชั้นนำเลย 25 แห่งที่จดทะเบียนในอเมริกา ซึ่งก็เป็นเหมือนหัวใจสำคัญของเทคโนโลยีสมัยใหม่เลยเนาะ ตั้งแต่สมาร์ทโฟนไปจนถึง AI เลยค่ะ
ใช่เลยครับสำคัญมาก
วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า กองทุนนี้คืออะไร มีอะไรน่าสนใจบ้าง ผลงานเป็นยังไง ถืออะไรไว้ข้างใน ค่าใช้จ่าย ความเสี่ยง แล้วก็เหมาะกับใครกันแน่ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็มาจากรายงานวิเคราะห์กองทุน SMH โดยตรงเลยนะคะ
ครับ
เริ่มภาพรวมกันก่อนเลยนะคะ กองทุน SMH เนี่ยเขาจะอิงตามดัชนี MVSIR US Listed Semiconductor 25
ครับ ดัชนีตัวนี้
บริหารโดย VanEck ซึ่งก็ถือว่าเก๋าเกณฑ์มากนะคะ อยู่มาตั้งแต่ปี 1955 นู่นเลย
นานมากครับ
สินทรัพย์ภายใต้การจัดการหรือ AUM ก็ใหญ่มากนะคะ ประมาณ 2.6 หมื่นล้านดอลลาร์ อันนี้ข้อมูลณมิถุนายน 2025 ค่ะ
อือหือ ใหญ่จริง
ก็แสดงว่าคนสนใจเยอะสภาพคล่องดีค่ะ เขาลงทุนในบริษัททำชิปที่เป็นเหมือนสมองของอุปกรณ์ต่างๆอะเนาะ
ครับ
เป็นมันสมองเลย แล้วยิ่งจำเป็นมากๆในยุค AI ที่กำลังบูมแบบนี้ แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นการลงทุนที่เจาะจงมาก ไม่ใช่กองเทคแบบกระจายกระจายทั่วไปนะคะ
ใช่ครับ คือโฟกัสชัดเจนมาก ถ้าดูผลงานย้อนหลังนะครับ ระยะยาวนี่ต้องบอกว่าโหแข็งแกร่งมาก 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ประมาณ plus 30.4%เลยนะครับ
โห 30%
ครับ ส่วนตั้งแต่ตั้งกองทุนมาเลย ปลายปี 2011 ก็ทำได้ถึง plus 25.6%ต่อปี อันนี้ข้อมูลณวันที่รายงานนะ
อือหือ
ถือว่าแรงกว่าดัชนีเทคทั่วไปเยอะพอสมควรเลยแต่ก็ต้องทำใจนิดนึงเรื่องความผันผวนระยะสั้นครับ
แต่ว่า
อย่างช่วงต้นเดือนกรกฎาคม 2025 ที่ผ่านมา ราคาก็มีขยับรายวัน ลบ 1.36%แล้วตัวเลขผลตอบแทน 1 ปีเนี่ย บางทีข้อมูลจากแต่ละแหล่งก็อาจจะไม่ตรงกันเป๊ะๆนะครับ บางที่บอก plus 7.4%บางที่ plus 6.10%ก็มี
โอ้โห ปีละ 30%เฉลี่ย 5 ปีนี้มันสุดยอดจริง ๆ นะคะ แต่ก็ต้องแลกมากับความผันผวนที่น่าจะสูงเหมือนกันใช่ไหมคะแบบนี้
ถูกต้องเลยครับ ความผันผวนนี่เป็นเรื่องปกติของอุตสาหกรรมนี้เลย เพราะฉะนั้นถ้าจะลงทุน SMH เนี่ยอาจจะต้องมองยาวๆหน่อย แล้วก็ต้องเช็คข้อมูลผลตอบแทนกับวันที่รายงานดีๆด้วยครับ เพราะตัวเลขมันเปลี่ยนเร็ว
ค่ะ ผลงานน่าทึ่งจริง ๆ แต่เบื้องหลังตัวเลขสวยๆ นี้มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้างไหมคะ ลองไปส่องไส้ในกองทุนกันหน่อยดีกว่าค่ะ ว่าเขาถืออะไรหนักๆบ้าง
ครับ จุดที่ต้องให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับ คือเรื่องการกระจุกตัว กองทุนนี้ถูกจัดว่าเป็นประเภทไม่กระจายความเสี่ยงหรือ non diversify อย่างเป็นทางการเลยครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ ลองดูหุ้น 5 อันดับแรกนะครับ อันนี้ข้อมูลสิ้นเดือนมิถุนา 2025 NVIDIA นี่กินไปแล้ว 20.77%
20%
ครับ ตามมาด้วย TSMC 11.03% Broadcom 9.03% AMD 5.58%แล้วก็ ASML 4.77%แค่ 5 บริษัทนี้รวมกันก็เกินครึ่งพอร์ตไปแล้วครับ 51.18%
เกินครึ่งเลย
ถ้าดูท็อป 10 นี่ยิ่งหนักเลยครับปาเข้าไป 72.91%ครับ
โห NVIDIA ตัวเดีย20%นี่เยอะมากจริง ๆ นะคะ หมายความว่าถ้า NVIDIA วิ่งแรง กองทุนก็พุ่งตาม แต่ถ้า NVIDIA สะดุดขึ้นมา กองทุนนี้ก็สะเทือนหนักเลยสิคะ
ใช่เลยครับ ชัดเจนมาก
แล้วการที่มี TSMC กับ ASML ที่เขาไม่ใช่บริษัทอเมริกันแท้ๆล่ะคะ มันส่งผลยังไงบ้าง
ครับ คือความเสี่ยงมันผูกกับหุ้นไม่กี่ตัวจริง ๆ ส่วนการถือ TSMC ที่เป็นของไต้หวันกับ ASML ของเนเธอร์แลนด์เนี่ย ถึงแม้กองทุนจะเน้นบริษัทที่จดทะเบียนในสหรัฐเป็นหลัก แต่มันก็ทำให้ SMH ต้องรับความเสี่ยงเรื่อง supply chain โลกไปเต็ม ๆ รวมถึงความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ด้วยครับ ทั้งเรื่องสหรัฐจีน ความไม่แน่นอนในไต้หวันเอง หรือแม้แต่เรื่องที่จีนอาจจะกำหนดการส่งออกแร่หายากที่จำเป็นมาก ๆ ในการผลิตชิปพวกนี้
ฟังดูแล้วมีความเสี่ยงเฉพาะตัวสูงเหมือนกันนะคะ แล้วในแง่ค่าใช้จ่ายล่ะคะ กองทุนแบบนี้เขาเก็บแพงไหม
เรื่องค่าใช้จ่ายหรือ expense ratio เนี่ยอยู่ที่ 0.35%ต่อปีครับ
อือหือ
ถือว่าแข่งขันได้เลยนะครับ ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของกองทุนในกลุ่มเดียวกันที่อยู่ราวๆ 0.59%
อ๋อ ก็ไม่แพงนะ
ครับ ส่วนเรื่องเงินปันผล อันนี้อาจจะไม่ค่อยถูกใจสาย income เท่าไหร่ครับ
หรอคะ ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าผลตอบแทนปันผลมันค่อนข้างต่ำครับ แค่ 0.38%เอง แล้วก็จ่ายแค่ปีละครั้ง แถมยังไม่ค่อยสม่ำเสมอด้วย มันชัดเจนเลยครับว่าเขาเน้นให้มูลค่ากองทุนเติบโต หรือ Capital Appreciation เป็นหลักมากกว่า
ค่าธรรมเนียมดูดี แต่เน้นโตไม่เน้นปันผล เข้าใจแล้วค่ะ แล้วกลยุทธ์การบริหารล่ะคะ เขาปรับพอร์ตตามสถานการณ์มากน้อยแค่ไหน
SMH นี่เขาบริหารแบบ Passive ครับ
Passive ล่ะคะ
ใช่ครับ คือพยายามลอกผลตอบแทนตามดัชนี MVIS US Listed Semiconductor 25 ให้ใกล้เคียงที่สุด ไม่ได้มีผู้จัดการกองทุนมาคอยปรับเปลี่ยนสัดส่วนหุ้นเชิงรุก เพื่อรับมือกับตลาดที่เปลี่ยนแปลงเร็วมากของวงการนี้
อ๋อ
ดังนั้นมันก็เลยเหมาะจะเป็นส่วนที่เรียกว่า overweight อะครับ คือตั้งใจลงทุนในกลุ่ม semi มากกว่าปกติในพอร์ตทั่วไป หรืออาจจะเป็นแค่ส่วนเสริมเล็ก ๆ ที่เรียกว่า Satellite สำหรับคนที่เชื่อมั่นในอุตสาหกรรมนี้มาก ๆ แล้วอยากเพิ่มน้ำหนักเข้าไป ไม่ใช่กองทุนหลักสำหรับกระจายความเสี่ยงแน่นอนครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นส่วนเสริมพอร์ตไม่ใช่แกนหลัก แล้วนอกจากความเสี่ยงเรื่องกระจุกตัวกับภูมิรัฐศาสตร์ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี้แล้ว มีความเสี่ยงอื่นเฉพาะของวงการนี้อีกไหมคะ
มีแน่นอนครับ อุตสาหกรรมนี้จริง ๆ แล้วค่อนข้างเปราะบางหลายจุดเลย ตั้งแต่เรื่องห่วงโซ่อุปทาน ทั้งวัตถุดิบที่อาจจะขาดแคลน การผลิตที่มันไปกระจุกตัวมาก ๆ ในเอเชียตะวันออก หรือแม้แต่ผลกระทบจากภาวะโลกร้อน ต่อเหมืองทองแดง ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญมากนะครับ มีการคาดการณ์กันว่า อุปทานทองแดงอาจจะเสี่ยงหายไปถึง 32-34%ในทศวรรษหน้าเลยทีเดียว
โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าโลกร้อนจะกระทบการผลิตชิปได้ขนาดนี้ มันเหมือนโดมิโนเลยเนาะ
ถูกต้องครับ แล้วก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องความตึงเครียดภูมิรัฐศาสตร์ที่เราคุยกันไป ความต้องการชิปที่อาจจะผันผวนได้เหมือนกันนะ ถึงแม้ AI จะโตก็ตาม ภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่นับวันยิ่งน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ
จริงค่ะ
แล้วก็ความเสี่ยงด้านกฎระเบียบต่างๆ ทั้งกฎหมายแรงงาน นโยบายการค้าอะไรพวกเนี้ยคือความเสี่ยงพวกเนี้ยมันเป็นเหมือนความเปราะบางเชิงระบบที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แล้วการที่ SMH มันกระจุกตัวมากๆ เนี่ย ก็ยิ่งขยายผลกระทบของความเสี่ยงเหล่านี้ให้มันแรงขึ้นไปอีกครับ
สรุปแล้ว SMH ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะคะสำหรับคนที่อยากลงทุนเน้นๆ เจาะจงไปเลยในอุตสาหกรรม SeMiconductor มีโอกาสเติบโตได้แรงในระยะยาว แต่ก็ต้องยอมรับความผันผวนและความเสี่ยงเฉพาะทางที่สูงกว่าปกติ โดยเฉพาะจากเรื่องการกระจุกตัวในหุ้นไม่กี่ตัว แล้วก็ปัจจัยระดับโลกด้วยเนอะ
ใช่เลยครับ ข้อคิดสุดท้ายที่อยากฝากไว้นะครับ คือการลงทุนใน SAMHU เนี่ย มันไม่ใช่แค่การวางเดิมพันกับเทคโนโลยีแห่งอนาคตอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการที่เราต้องยอมรับความซับซ้อนของห่วงโซ่อุปทานระดับโลก แล้วก็สถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศไปพร้อม ๆ กันด้วย
อือหือ ลึกซึ้งมากค่ะ
ครับคำถามที่น่าคิดต่อก็คือว่า ในโลกที่เราต้องพึ่งพาชิปมากขึ้นทุกวันๆแล้ว ความขัดแย้งต่างๆ ก็ยังดูเหมือนจะคุกรุ่นอยู่เรื่อยๆ เนี่ย กลไกอะไรกันแน่ ไม่ว่าจะเป็นพลังของตลาดเอง หรือนโยบายจากภาครัฐ ที่จะเข้ามาช่วยลดความเปราะบางของเส้นเลือดใหญ่ทางเทคโนโลยีเส้นนี้ได้บ้าง อันนี้น่าสนใจครับ
เป็นคำถามที่น่าขบคิดจริง ๆ ค่ะ